สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชลธิชา ชัยฑวังกูล เลขที่ สิบสี่ ม ห้าทับแปด วันนี้จะมานำเสนอกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม การแจ้งเตือนอัตโนมัติเมื่อมีสึนามิ ปัจจัยที่ก่อให้เกิดสึนามิ หนึ่ง แผ่นดินไหวใต้มหาสมุทร สอง ภูเขาไฟระเบิด สาม ดินถล่มที่ท้องทะเล ระบุปัญหา ปัญหาการเกิดสึนามิโดยไม่มีการแจ้งเตือน รวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา เมื่อมีการสั่นสะเทือนจะมีการแจ้งเตือนและมีเสียงแจ้งเตือน เมื่อเกิดแผ่นดินไหวใต้มหาสมุทรจะมีการแจ้งเตือนและมีเสียงแจ้งเตือน ถ้าระดับน้ำในมหาสมุทรหรือทะเลเพิ่มขึ้นมากเกินระดับ จะมีการแจ้งเตือนและมีเสียงแจ้งเตือนค่ะ การวางแผนและดำเนินการแก้ปัญหา ระดับน้ำสูงขึ้นบวกกับแรงสั่นสะเทือนใต้มหาสมุทร รับข้อมูลที่ถูกส่งมาจากทุ่นสึนามิและแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ในเขตนั้น เมื่อระดับน้ำสูงขึ้นบวกกับการสั่นสะเทือน รับข้อมูลการวัดระดับแรงสั่นสะเทือนของภูเขาไฟประเมินข้อมูลและแจ้งเตือนประชาชน ทดสอบประเมินผลและปรับปรุงวิธีการแก้ปัญหาหรือชิ้นงาน การเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกตามแนวรอยเลื่อนที่ก่อให้เกิดแผ่นดินไหวที่พื้นท้องทะเล มีเสียงและสัญญาณแจ้งเตือน การระเบิดอย่างรุนแรงของภูเขาไฟใต้ทะเล มีการแจ้งเตือนและสัญญาณแจ้งเตือน เมื่อระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นหรือลดลงอย่างรวดเร็วจะมีเสียงแจ้งเตือนและสัญญาณแจ้งเตือน เขียนโปรแกรมด้วยระบบคิดไบต์การแจ้งเตือนสึนามิ หนึ่ง ถ้าตรวจจับการเคลื่อนไหวทางใต้มหาสมุทรหรือมีแผ่นดินไหว มีค่ามากกว่า หนึ่ง หรือเท่ากับ หนึ่ง เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวที่ Input หนึ่ง จะทำงานและแสดงผลที่ Output หนึ่ง และจะมีแสงสีแดงและเสียงแจ้งเตือน สอง เมื่อระดับน้ำในทะเลลดลงจนมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง เซ็นเซอร์วัดระดับน้ำฝนที่ Input สอง จะทำงานและแสดงผลที่ Output หนึ่ง จะมีแสงสีแดงและมีเสียงแจ้งเตือน สาม ถ้าเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวมีค่าน้อยกว่า หนึ่ง ที่ Output สอง จะแสดงแสงสีเขียว สี่ ถ้าเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำฝนมีค่าน้อยกว่า หนึ่ง ที่ Output สอง จะแสดงแสงสีเขียว ผลลัพธ์การเขียนโปรแกรมแจ้งเตือนสึนามิ ภาพที่ หนึ่ง เมื่อตรวจจับการเคลื่อนไหวทางใต้มหาสมุทรหรือมีแผ่นดินไหวมีค่ามากกว่า หนึ่ง หรือเท่ากับ หนึ่ง เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวที่ Input หนึ่ง จะทำงานและแสดงผลที่ Output หนึ่ง จะมีแสงสีแดงและเสียงแจ้งเตือนค่ะ ภาพที่สองนะคะ เมื่อระดับน้ำฝนในทะเลลดลงจนมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง เซ็นเซอร์วัดระดับน้ำฝนที่ Input สอง จะทำงานและจะแสดงผลที่ Output หนึ่ง จะมีแสงสีแดงและเสียงแจ้งเตือนค่ะ ภาพสุดท้ายนะคะ เมื่อ เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวและเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำฝนมีค่าน้อยกว่า หนึ่ง ที่เอาต์พุตสองจะแสดงแสงสีเขียวค่ะ ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ